จะเป็นยังไงถ้าจับเจ้าหญิงดิสนีย์มาเอาชีวิตรอดจาก map ลาวาสุดโหดอะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอันวริสา มาดูกันนะคะว่าเจ้าหญิงพระองค์ไหนเนี่ยจะสามารถรอดจากด่านลาวาได้เยอะที่สุด โดยเราจะทำการสุ่มเจ้าหญิงก่อนเลยนะคะ แต่ถ้าเราเล่นเราตายเมื่อไหร่เนี่ยเราจะมาหมุนเปลี่ยนเจ้าหญิงกันใหม่นะคะ มาเลยค่ะเริ่มไหนดูซิว่าเจ้าหญิงคนแรกเนี่ยจะเป็นใคร เจ้าหญิงที่ออกได้แก่เอลซ่า ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น โอ้โห ดูเหมือนว่าด่านนี้เนี่ยจะเป็นด่านทะเลนะคะเนี่ยโอ้โหเบคอนเยอะมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตเดินหน่อยค่ะอุ้ยหลบทางให้เอลซ่านิดนึงนะคะ เอลซ่าต้องการพื้นที่นิดนึงค่ะ โอเคอุ้ยตอนนี้เราวิ่งขึ้นมาแบบว่าสูง เราต้องรอดแน่ๆเลยค่ะ ขอกระโดดนิดนึงได้ไหมอะรู้สึกว่าตรงนี้มันสูงไม่พออะเพื่อนขอขึ้นบ้างดิ เพื่อนขึ้นไปยังไงอะเฮ้ย ขึ้นไปยังไงก่อน เอิมเราต้องเหยียบหัวเพื่อนเหรอ โหดร้ายเกินไปปะเฮ้ย เราจะพยายามกระโดดขึ้นไปค่ะทุกคน นี่เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว อุ้ยหลบหน่อยได้ไหม <laughs> หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยขออนุญาตกระโดด เฮ้ย โอ้โห แล้วมีคนที่แบบว่าขึ้นไปบนว้ายตกจนได้ มีคนที่ขึ้นไปบนป่าได้ด้วยนะคะ โอ้โห เถื่อนมากๆเลยนะ นี่นี่เราเกือบขึ้นได้ แต่คิดว่านะคะ เราอยู่แค่ตรงนี้ก็น่าจะรอดแล้วนะ ใช่ไหมโอ้ย แล้วตอนนี้ลาวาขึ้นมาสูงมาก โอเค เราขึ้นมาข้างบนได้แล้วนะคะ วู้ฮู้โอ๊ย อย่าเหยียบหัวฉันได้ไหมล่ะเนี่ย โอ้ยใจร้ายมากเลยนะคะ อุ้ยลาวามันขึ้นมาสูงมาก และตอนนี้เอลซ่าก็มีหนึ่งแต้มแล้วนะคะ วู้ฮู้ มาดูกันนะคะว่าเอลซ่าจะรอดได้กี่น้ำวู้ยด่านต่อไปนะคะ โอ้โห ด่านนี้นี่มันด่านอะไรเนี่ย โอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปแตะปุ่มนี้นะคะสามคนใช่ไหมมาเพื่อน เออ เก่งมาก มาแตะสิเพื่อนเร็วๆ โอเค ไป ไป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 รีบไปนะคะ โอ้โห มีคนตกลงไปข้างล่างด้วยนะคะ แต่ว่าเอลซ่าเนี่ยไม่ตกไปหรอกค่ะ เพราะว่าเอลซ่าน่ะเก่งมาก ไม่กะเป็นไงย่อตัวเองไม่ไหว โอเค เราวิ่งมาตามทางนะ โอ้โห ตรงนี้มีจุดกระโดด มีจุดกระโดด เออ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ เอลซ่า เออ นี่ โอ้โห ตอนนี้คือถ้าตกลงไปเนี่ย ไม่ว่ายังไงก็ตุยตะละตุยตุยตุยแน่นอนนะคะ โอเค เราต้องพยายามไม่ตกเพื่อน เพื่อนไปเหยียบดิ เพื่อนไปเหยียบดิ เราไม่เหยียบ เพื่อนไป เพื่อนไปดิ เพื่อนไป อ่า ไปด้วยก็ได้ <laughs> โอ้ เราจะเป็นผู้เสียสละ แต่ตอนนี้ลาวาขึ้นมาสูงมาก เราจะวิ่งไปทันไหมเนี่ย โอ้ my god โอ้ย เดี๋ยวนะ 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 โอ้ย let it โอ้ย let it โอ้ย let it โอ้ย <laughs> โอ้ย เกือบไปแล้วนะคะ เอลซ่า โอเค เรารอดจนได้นะ เย้วู้ฮู้และตอนนี้เอลซ่าก็มีสองแต้มแล้วนะคะ เป็นไงคะทุกคน เอลซ่าเก่งไหม ถ้าใครเชียร์เอลซ่าก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ มาค่ะ ด่านถัดไปนะคะ โอ้โห ดูเหมือนว่าจะเป็นแนวแนวแบบว่าปลากลัวอะไรแบบนี้ไหมโอเค เราต้องกระโดดให้ได้นะ ห้ามตกห้าม โอ้ เดี๋ยวนะ สะพานอันนี้เออโอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับไปอีกรอบหนึ่งโอ้โห ตายละ ลาวากำลังจะมาใน โอ้โห ตอนนี้เนี่ยแหละอือหือร้อนมากเลยตอนนี้เราห้ามพลาดแล้วนะคะเราต้องรอดไปให้ได้ทำไมไอ้สะพานอันนี้มันยาก โอเคค่ะเอลซ่าของเราจบที่สองแต้มนะคะเย้เจ้าหญิงองค์ถัดไปได้แก่สโนไวท์นั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะว่าสโนไวท์โอ้ยทำไมฉันหน้าคว่ำอย่างนี้ล่ะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะกระโดดขึ้นไปนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดูเหมือนว่าที่นี่มันจะโอ้โหทำไมมันต่ำอย่างนี้เนี่ยถ้าต่ำแบบนี้เราจะรอดหรือเปล่าตรงนี้เป็นจุดสูงสุดแล้วหรือเปล่าคะดูเหมือนว่าฝั่งนู้นจะสูงกว่าหรือเปล่าอ่ะแต่ถ้าเราวิ่งไปตอนนี้ไม่น่าจะทันแล้วนะคะโอเคอ้ายลาวามาแล้วเพื่อนเพื่อนหลบหน่อยโอเคเดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้นะคะน่าจะรอดเลยมั้งเบคอนฉันขอเหยียบไหล่นายหน่อยนะ <laughs> โอ้อุ้ยตายแล้วตายละเออถือว่าเป็นการต่อตัวนะคะเชียร์ลีดเดอร์อย่าแพ้เขานะนะนะเพราะฉันเชียร์อยู่โอ้โหขึ้นไปสูงมากเลยนะคะคุณหุ่นยนต์ยังไงก็รอดแหละดูทรงแล้วอ่ะโอ้โหเบคอนนายจะรอดหรือเปล่าเนี่ยนายจะรอดหรือเปล่าไหนดูสินี่พวกเธอทำอะไรกันอะจะปีนสูงๆกันทำไมเหรอเนี่ยยังไงก็รอดกันอยู่แล้วอะนะไร้สาระจริงๆเลยก็พื้นที่มันไม่มีให้เหยียบแล้วไงเบคอนโอ้ มันก็ต้องต่อตัวกันนิดนึงอะมันก็เป็นเรื่องปกติปะอ่าแล้วลาวาอุ๊ยอุ๊ยแอบจมนิดนึงนะคะแต่ว่ารอดพอดีค่ะอุ๊ยตอนนี้นะคะสโนไวท์ของเราก็มีหนึ่งแต้มแล้วค่ะเย้ ด่านนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นด่านเดียวกับเอลซ่าเลยนะคะเนี่ยโอเคเราให้เพื่อนเราไปเปิดทางนะคะแล้วเราก็รออยู่ตรงนี้นี่โอ้โหมีแค่ยี่สิบสามวิเหรอเนี่ยแสดงว่าเราต้องรีบวิ่งก่อนที่เวลานับตรงนี้จะหมดนะคะเนี่ยโอ้โหไม่งั้นทางพวกนี้เนี่ยจะต้องหายไปอย่างแน่เลยโอเคกระโดดอู้เป็นไงล่ะฉันน่ะเซียนปลากลัวอยู่แล้วล่ะอุ้ยสโนไวท์ให้มันจริงไง <laughs> ตายแล้วตายแล้วเมื่อกี้ใครบอกว่าเซียนนะโอ้ย โอ้ไม่นะโอ้โหต้องว่ายลาวาเหรอเนี่ยไม่ไม่ไม่เออสโนไวท์ของเราจบที่หนึ่งแต้มนะคะตอนนี้เนี่ยเอลซ่ายังนำอยู่นะและผู้เล่นคนถัดไปได้แก่เจ้าหญิงเบล อุ้ยอันนี้ map อะไรเนี่ยเป็นสีม่วงๆนะคะโอเคเราต้องเหยียบบนนี้หรือเปล่าอ่ะไม่จำเป็นนะอุ้ยเจ้าหญิงเบลของเราเป็นไงคะน่ารักไหมอุ้ยเราจะตามเบคอนไปนะคะ <laughs> เราก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันดังนั้นเราก็ขอเดินตามสักหน่อยนะ ขอลอกการบ้านสักหน่อยอู้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่พาเรามาที่แบบว่าถูกทางแบบนี้ว่าแต่เพื่อนหายไปไหนแล้วล่ะนี่ <laughs> เพื่อนหายไปไหนเฉยเลยยะฮูในที่สุดเราก็ชนะจนได้ตอนนี้เจ้าหญิงเบลก็มีหนึ่งแต้มแล้วนะคะโอ้โหนี่มันด่านอะไรเนี่ยเราจะตามใครดีอะทุกคนนี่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 เราตามคนนี้ไปเฮ้ยเขาปีนขึ้นไปว่ะเอ้ยฉันขอตามนายหน่อยนะเบคอนขอตามไปหน่อยนี่อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋ออุ้ยมันมีทางลับทุกคนอ้าว้าว โอเคโอเคโอเคโอ้ยโอ้ยฉันเกือบตายแล้วเบคอนขอบคุณมากๆเลยนะที่ช่วยชีวิตฉันไว้ถ้าฉันไม่ได้ตามนายมาเนี่ยฉันต้องไม่รอดแน่ๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะโอ้ยเรานี่เป็นหนี้บุญคุณเบคอนมากๆเลยนะคะแต่ว่าฉันน่ะคิดว่าอ๋อ เดี๋ยว นาย นายนายฆ่าตัวตายทำไม ทำไมนายถึง ทำไมนายถึงมาส่งฉันถึงฝั่งฝันแล้วก็ฆ่าตัวตายไปแบบนั้นล่ะ โอ้นี่มันเป็นการเสียสละที่สุดยอดจริงๆเลยนะเบคอนอ้าอ้าว้าวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ใช่เรานี่ไม่ใช่เรานี่แกฆ่าตัวตายเพราะแกรู้ว่าแกจะตายใช่ไหมเนี่ยโอเคค่ะเจ้าหญิงเบลจบที่หนึ่งแต้มนะคะตอนนี้เอลซ่าก็ยังนำอยู่นะและเจ้าหญิงที่ออกได้แก่ อุ้ยแอเรียลนั่นเองค่ะวู้ฮู้ เฮ้ยด่านน้ำแบบนี้มันก็เหมาะสมกับแอเรียลไหมคะแบบนี้แอเรียลต้องผ่านแน่ๆเลยอะต้องกระโดดไปทางไหนแล้วเนี่ยนี่พวกเธอรอฉันด้วยสิฉันถนัดอยู่ในน้ำมากกว่าบนบกน่ะช่วยนำทางไปหน่อยได้ไหมเอื้อโอ้ยตกตกตกโอเคโอเคโอเค อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลาวามาแล้วเพื่อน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 อ้าว้าเพื่อนเพื่อนโอ้ my god โอ้ร้อนโอ้โอ้โอ้โอเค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 กระโดดไปอ่าค่อยๆใจเย็นๆนะคะโอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อยู่ step นี้ step นี้ได้แต่ได้มามานี่เดี๋ยวนี้เลยนะอุ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้คือแบบร้อนมาถึงบนนี้แล้วเหรอโอ้ my god โอเคเราต้องกระโดดขึ้นตรงนี้นะคะแล้วก็ปึ๊บอ้าเอาทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมเราไปไม่ได้โอ้ยอุ้ยอุ้ยอยากจะเดินเหมือนผู้คนบนดินอยากจะยนยินอ้าวร้อนร้อนร้อนคนเต้นลำยังไงเนอะ อุ้ย ไม่รอดโอ้โหแอเรียลจบด้วยศูนย์แต้มค่ะ คนสุดท้ายนี่ยังต้องหมุนอยู่ไหมคะเออลาพันเซลเฮ้ยแล้วลาพันเซลได้เจอกับด่านปราสาทค่ะโอ้โหนี่มันหอคอยที่คุณแม่ขังฉันไว้นี่นะฉันน่ะรู้ทางดีอะนะกระโดดขึ้นไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใช่เพื่อนไปทางนั้นแหละโอ้ยเดี๋ยวนะดูเหมือนว่าจะมีลูกไฟนะคะทำให้เลือดเราลดโอ้ยเลือดลดเลือดลดอุ้ยทำไงดีอะเฮ้ยเดี๋ยวลูกไฟมันมาจากไหนแล้วเนี่ยโอ้โหแค่ลาวาไม่พอมีลูกไฟด้วยนะคะโอเคเราต้องหาจุดที่มันแบบว่าไม่มีลูกไฟตรงนี้น่าจะดีหรือเปล่านะไหนดูซิตรงไหนน่าจะไม่โดนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่านี่นี่นี่เราไม่โดนไฟแล้วนะคะโอ้ยอะไรกันครับเนี่ยอุปสรรคนี่มันเยอะจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวแล้วคือลูกไฟมันมาจากไหนอะอุ้ยเบคอนเบคอนตรงนั้นคือแบบว่าโดนลูกไฟรัวๆเลยนะคะโอ้ยตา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 ย
นี่เธอ ตรงนี้ไม่โดนไฟใช่ไหมอ่ะ ฉันขอยืนด้วยนะ
ได้เลยได้เลยโอ้อ๋อลูกไฟมันมาจากโอ้โหมังกรนี่เองค่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราเนี่ยจะรอดไหมเหลือเวลาอีกสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสามสามสองหนึ่งวู้ฮู้ รอดแล้วนะคะ ตอนนี้ลาพันเซลของเราก็มีหนึ่งแต้มแล้วนะ โอ้โห ด่านนี้นี่มันด่านอะไรกันคะเนี่ย ดูเหมือนว่าเขาจะให้เราไปทางนู้น เพราะว่าอีกทางหนึ่งมันล็อกหรือเปล่าอ่ะ โอเค โอเค อ่า โอ้ย ตรงนี้มีบันไดขึ้นสู่หอคอยค่ะทุกคน แบบนี้เนี่ยลาพันเซลถนัดมากๆเลยนะคะ ปกติลาพันเซลเนี่ยจะอยู่ข้างบนนี้เลยค่ะ อยู่ที่สูงๆแล้วก็โปรยผมลงมาให้เจ้าชายปีนขึ้นไป โอ้ย จะบอกว่าช่ำชองว่างั้นเถอะ เราจะตามผู้ชายคนนั้นไปนะคะ โอเค เราเดิน ว้าวว้าวว้าวโอ้ว้าวว้าวว้าว ไม่ได้เลย มันติดใต้บันไดอะเมื่อกี้อะโอ้โห ลาพันเซล เอลซ่าเป็นผู้ชนะค่ะ ถ้าอยากให้เจ้าหญิงมาเอาชีวิตรอดใน map ไหนเนี่ย อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่อันด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ